กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ มันจะมีริวนี่
รถบังคับอะไรครับ
มันครับมันจะชัดแทนแทนแท
Monster Truck เจ้านายเขาจะเรียกรถ Monster Truck นะครับ
น
แต่มันเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อครับ
เพื่อนแทนแทนแทนนี่หันมิเนียน หันมิเนียน
อันนี้ครับ มันเป็นรถที่แบบโช้คมันจะอิสระโยกซ้ายขวาเอาไว้สำหรับลุยๆเหมาะสำหรับเด็กที่แบบ ลุยๆไปนู่นไปนี่ได้ตลอดเลยมันถ้าเกิดเป็นรถทางเรียบอ่ะมันก็จะเตี้ยใช่ไหมมันก็จะไม่สามารถลุยอะไรได้เลย อย่างเงี้ยมันเหมาะสำหรับไปลุยทะเลทรายไปเล่นทรายริมทะเลหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลย ครับ มันก็จะมีรีโมทบังคับวิทยุนะครับ
ดูในกล่องเลยค่ะ
ลาลามู
อันนี้มีรีโมทนะครับ แล้วก็
ในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างคะ
กล่องก็มีสายชาร์จนะครับ แล้วก็แบตก็อยู่ในนี้ใส่เข้าไปแล้วครับ เมื่อกี้ให้ พนักงานในห้างใส่ไปเพื่อทดสอบดูว่ามันใช้งานได้ปกติไหม
อ่า
อันนี้เขาก็ใส่ไปให้แล้ว มันเป็นแบต ไอ้อันนี้มันเป็นถ่าน3ก้อน
อืม
ที่รีโมท แต่แบตมันจะอยู่
แทนแทนแทนนี่มิเนียนค่ะมิเนียน
แบตชาร์จไปอยู่ที่รถ เวลารถแบตหมดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆน้องๆ ถอดน็อตออก แล้วก็เปิดฝาออกมา ดึงแบตออกมาชาร์จด้าน
นี่
ครับ
นอกนะครับ
ครับเพื่อนๆเห็นแล้วลูกอย่าเพิ่ง
นี่ฐานมิเนียน
ดึงแบตออกมาชาร์จด้านนอกนะครับชาร์จไฟบ้าน
ฐาน มิเนียน
ใส่แบตเรียบร้อยแล้วปุ๊บแล้วก็มาเปิดสวิตช์ ใต้ท้องนะครับ เป็น on ปั๊บไฟก็จะติด ส่วนรีโมท เหมือนกันครับ มาเป็น on ปั๊บไฟก็จะแวบ แล้วก็สามารถเล่นได้แล้วนี่ไงครับใช้ปุ่มแล้วนะครับรีโมทนี่เห็นไหมโยกโยกโยกเดินหน้า ไปหลัง นี่โยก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 เดินหน้าถ้าดันดันไปเป็นถอยหลังดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น นี่แล้ววิ่งมาเรื่อยๆลุยได้หมดเลยเห็นไหม เห็นไหม นะลุยได้หมดเลยเห็นไหม ไม่ต้องกลัวว่าจะติดอะไรเลยครับ
ทำใหม่ขึ้นเนินตรงนี้มาเลย
ลุยหมดอะ
อ่ะขึ้นเนินมา
เข้าป่าเข้าป่า
มันลุยได้ทุกที่เลย
ว้าว ถอยหลังหน่อยค่ะ
แต่มันเข้าฝั่งได้ด้วยเดี๋ยวดูเอ้ามัน
อ่ะลองเข้าป่าเพื่อนๆดูดิ
นอน นอนอ่ะ
อ่ะลองเข้าป่าดู
ถอยหลังยกขึ้น
หมุนอีกทางหนึ่งลูก ลาไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
ครับเดี๋ยวเจ้านายจะมารีวิวของเล่นให้ดูใหม่นะอันนี้ซื้อมาที่ไหนคะ
คือมาที่รถตันหนู
โรบินสัน โอเคสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนสวัสดีค่ะพี่ๆก่อน
ครับ
อย่าลืมกด
อะไรให้ใจเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเจ้านายรีวิวของเล่นให้ดูใหม่นะบ๊ายบาย จุ๊บๆ